ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็กลับมาเจอกับพิมอีกแล้วนะคะ จริงวันนี้ไม่ได้มีอะไรมากนะ เพราะว่าพิมอาจจะมาเดินเล่นสยามแหละ เป็น vlog นี่แหละว่าแบบวันนี้จะทำอะไรบ้างนะ อยากออกมาถ่ายรูปอย่างเดียวนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะมีอะไรบ้าง เพื่อนๆน่าจะได้เห็นรูปใน Instagram พิมไปแล้วเนาะ ก็เนี่ยแหละวันนี้แหละจะมาถ่ายรูปกันนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่า1วันวันนี้จะทำอะไรบ้าง ทุกคนคือวันนี้ที่สยามคนเยอะมากเลยพิมงงมากเลยว่าทำไมคนถึงเยอะขนาดนี้ จริงๆก็คือแอบกลัวนะ แต่ว่าเราก็ใส่แมสอยู่ตลอดเวลานะคะ ดูชุดวันนี้แบบ street มาก นี่ทุกคนตอนนี้มาอยู่จุดแรกนะคะ ที่ถ่ายรูปที่สยามพี่มาเห็นเด็กที่แบบว่ามาสยามแบบคนที่มาสยามก็จะชอบถ่ายรูปกับตะแกรงอันเนี้ยแต่ว่าเขาน่าจะถ่ายกันตรงฝั่งสยามวันฝั่งนู้น แต่ตอนนี้พิมอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เพราะว่าคนมันน้อยดีแต่ว่ามันเห็นตะแกรงมันก็น่าจะแบบว่าเห็นได้เนาะว่ามันเป็นสยามอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวมาดูกันว่ารูปที่ได้จากตะแกรงสยามจะถ่ายรูปแล้วจะออกมาเป็นยังไง นี่ นี่นะคะเราก็เจอคนที่วันนี้จะมาถ่ายรูปให้เราแล้วนะคะ เจเจของพิมพ์นั่นเอง ตอนนี้ก็คือกำลังเดินหาที่ถ่ายรูปแล้วก็เดี๋ยวเราจะกินข้าวกันแต่ตอนนี้ขอถ่ายรูปก่อนเพราะว่าไม่ได้มาสยามนานมาก เมื่อกี้ถ่ายจากกับตรงตะแกรงอันนั้นไปแล้วไปเดินไปไหนเรื่อยๆต่อคือพิมพ์เคยมาที่สยามครั้งหนึ่งแล้วพิมพ์มาเจอร้านเครื่องสำอางร้านหนึ่งแล้วแบบว่าในร้านอะคือสวยมากเดี๋ยวเราจะแกล้งๆไปดูเครื่องสำอางแล้วก็แอบแชะรูปในร้านเขาแต่ว่าอาจจะต้องอุดหนุนสักนิดหน่อยอะเพราะว่าถ้าสมมติว่าเข้าไปถ่ายแบบเฉยๆก็คงจะไม่ค่อยดีเดินไปอันนี้อยู่สยามซอย9นะคะจากเมื่อกี้ตรงที่เมื่อกี้ถ่ายรูปที่ตะแกรงก็เดินมาแป๊บเดียวนี่จริงๆร้านข้างหลังอะร้าน ATM อันเนี้ยร้านชานมไข่มุกที่ดังๆอะอันนี้ก็ถ่ายข้างหน้าก็สวยเหมือนกันนะนี่นะคะเข้าสยามซอย9มาแล้วก็เดินขวามือเนี่ยจะเป็นร้านสีชมพูชมพูแล้วคือวันนี้เพิ่งใส่ชุดสีขาวมาใช่ปะมันน่าจะแบบว่าตัดกันมันน่าจะสวยดี นี่เห็นไหมเอาจริงๆแค่หน้าร้านก็สวยแล้วอะ วัดอุณหภูมิก่อนนะคะ อ้าว โอเค ใส่แมสนี่พิมบอกแล้วว่า ร้านอะสวยทุกคนดูดิ เห็นปะแล้วดูชุดพิมพ์ดิถ้าพิมพ์มันเดี๋ยวจะได้เห็นรูปนะคะ ไปดูข้างบนกันข้างบนอะคนไม่ค่อยเยอะ
เดี๋ยวจะมีบอกว่าถ่ายยังไงให้สวย
ใช่คือเราต้องบีบรูปมันเอง <laughs> ข้างบนอะก็คือเหมือนเขาจะมีที่ให้แต่งหน้าใช่ปะแล้วคือเฟอร์นิเจอร์อะไรอะคือถ่ายแล้วสวยแน่เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะคะ ร้านเนี้ยที่พิมพ์เท่าที่พิมพ์จำได้นะ ถ้าพิมพ์ไม่ได้เข้าใจผิดคือร้านเนี้ยจะเป็นร้านที่รวบรวมเครื่องสำอางแบรนด์ไทยเนาะก็ไปดูกันนะคะว่าแบรนด์ไทยอันไหนน่านี่บ้าง เราถ่ายรูปเสร็จนะคะ ก็ถึงเวลา shopping ค่ะ
อันเนี้ยดังมากเลย
คือพิมพ์อะเห็นแบรนด์นี้ใช่ไหมแล้วเขาบอกว่ามันเป็นเหมือนแบบ
ช่วยเรื่องสิว
เวชสำอางด้วยอะเอานี้ไปสักหนึ่งแล้วกันพิมพ์อยากได้ลิปกลอสมานานแล้วแบบกลอสสีใส
อันนี้ดังนะในจี
ๆมาจัดสักหนึ่ง
จัดหนึ่ง
สักนิดสักหน่อยแล้วเราจะได้ถ่ายรูปต่อ อันนี้เป็นลิปบาล์มเอาลิปบาล์มดีกว่า จะเข้ามาดูแบบซื้ออะไรกรุบกริบนะ แต่ตอนนี้คือเริ่มแล้ว
<laughs>
อันนี้น่ารัก
ของถูกมากเลยอะงง
ใช่ อันนี้สีไหนสวย อันนี้มันจะมี Morning แล้วก็ All Night Party นะคะ อันนี้เป็นของ
เราเป็น
มีคาร่า
เราไม่ใช่คนชอบปาร์ตี้ปะ
ไม่ใช่คนชอบปาร์ตี้งั้นเอา Morning ดีกว่าเนาะ
<laughs> อายแชโดว์หนึ่ง ชอบนิดหน่อยคือ
ชอบนิดหน่อยคือไม่มีอยู่จริง
<laughs>
ไหนว่าจะแบบ
นิดเดียว
นิดๆหน่อยๆดูดิ
นิดหน่อยคือ
นิดหน่อยคือไม่มีอยู่จริงอะ
<laughs> ตอนนั้นที่เจมาร้านนี้เขามีแบบพวกของหอมๆที่บีชอบเลยนะ
จริงเหรอ พวกเทียนหอมเหรอ
ใช่พวกเทียมหอมอะไรเงี้ยเออ
อยากไปดูอะตรงไหนข้างบนเหรอ
ไปดีไป ข้างบน
ข้างบนเมื่อกี้ที่เราไปถ่ายรูปกันอะนะ
ใช่
ทุกคนพิมพ์ขึ้นมาข้างบนใช่ไหมเมื่อกี้ที่มาถ่ายรูปแล้วพิมพ์เจอเนี้ยก็คืออันนี้เป็นที่ม้วนผมที่พิมพ์ลงคลิปไปนะคะ หลายๆคนก็ถามว่าพิมพ์ซื้อที่ม้วนผมที่ไหนที่ม้วนผมคืออะไรวันนี้พิมพ์ก็ใช้มานะคะ อันนี้เป็นของมิล่าถ้าใครไม่รู้จะหาซื้อที่ไหนนะคะ ที่ Castlec ก็มีเนาะที่นี่เขาก็มีแบบทุกอย่างจริงๆไปนี่ข้างบนนะคะเขาก็มีของแต่ส่วนใหญ่ข้างบนเหมือนจะเป็นแบบพวกสกินแคร์มากกว่า
เฮ้ยอันนี้เหมาะกับการที่แกชอบไปทะเลเว้ย
จริงเหรอ รอจ่ายตังค์นะคะ ก็คือตอนนี้ ช็อปไปเป็นหมื่นแล้วทุกคนคืองงมากเลยอะเข้าไปแป๊บเดียวกะว่าจะเข้าไปแค่ถ่ายรูปอะแต่ช็อปไปเป็นหมื่นเลยอะข้างหน้าร้าน Castlec นะคะ ตอนนี้แสงกำลังสวยเดี๋ยวจะถ่ายรูปนะคะศูนย์หนังสือจุฬานะคะ มันจะมีแบบพวกที่มันเป็นเหมือนอันเนี้ยตอนนี้พิมพ์แต่งตัวค่อนข้าง street นะคะ ก็เดี๋ยวจะไปนั่งแล้วก็ถ่ายรูปเดี๋ยวดูกันว่ารูปออกมาจะเป็นยังไง ทุกคนตอนแรกที่บอกว่าจะเข้าไปถ่ายรูปเฉยๆนะคะ แล้วก็ซื้อของเขากรุบกริบสรุปพิมพ์ซื้อไปเป็นหมื่น ทุกคนดูดิ แล้วตอนนี้ก็คือแบบว่าหิวข้าวมากนะคะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันเนี่ย จะไปกินยำที่โด่งดังมากนะจ๊ะก็คือยำกาลเกต ตอนนี้ก็คือได้รูปแบบจุกๆแล้วนะ เพราะว่าในร้านคือมันสวยใช่ปะแล้วก็ได้รูปแบบเยอะมากๆเลย แล้วก็มีถ่ายรูปหน้าร้านอีกนะคะ เพราะว่าระหว่างที่รอคิดเงินนะคะ ก็ออกมาถ่ายรูปเล่นนะ โอเค เดี๋ยวตอนนี้ไปกินข้าวแล้ว ไป
บายบายิ
ดูด
ไปกินข้าว
ตอนนี้มานั่งกินยำกันนะคะหิวมาก
ช็อปจนไม่อยากช็อปแล้ว
ช็อปจนแบบชีวิตนี้ฉันจะไม่ช็อปอีกแล้วนะคะ รอกินข้าวก่อน ยำกาลเกตดืออยู่นะ มาค่ะทุกคนพิมก็จะมาเปิดของสักนิดนึงเนาะว่าที่พิมได้จาก Castlec C มาเนี่ยมันจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ แล้วก็บอกไว้ก่อนเลยว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยไปซื้อนะคะ แล้วก็แจ้งว่ามาจากพิมนะคะ ได้ส่วนลดไปเลย 5% นะคะที่ Castlec C นะคะที่ Line @Castlec นะจ๊ะก็เดี๋ยวขึ้นไว้ให้เนาะโอเคเดี๋ยวจะให้มาดูคร่าวๆดีกว่านะคะ ว่าวันนี้ได้อะไรมาบ้างจะไม่ได้เปิดหมดทุกตัวนะทุกคนตัวนี้นะคะ ก็คืออันนี้ไม่แน่ใจนะคะว่าชื่อแบรนด์อ่านว่าอะไรนะคะ ตัวนี้เขาบอกว่าเป็น Reef Safe Physical Sunscreen นะคะ ตัวนี้เป็น SPF 50 PA บวกบวกบวกแล้วก็กันน้ำนะคะ กัน UVA UVB นะคะพี่พิมบอกว่าตัวนี้น่าสนใจเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าสารที่อยู่ในกันแดดเนี่ยเขาจะไม่ไปทำร้ายปะการังทำไมถึงจะต้องสนใจตรงนี้ เพราะว่าบางทีเวลาเราไปทะเลแล้วเราเล่นน้ำอย่างเงี้ยสารที่เราแบบทาอยู่บนหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะลงไปโดนน้องๆปะการังเนาะแล้วซึ่งมันจะส่งผลให้ก่อให้เกิดปะการังฟอกขาว หรือว่ามันจะเป็นผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมพี่มาเป็นคนชอบทะเลใช่ไหมพิมชอบไปทะเลพิมก็เลยรู้สึกว่าตัวนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเขาก็จะมีเป็นสัญลักษณ์เลยนะคะ สัญลักษณ์เนี่ยทุกคนเป็นรูปปะการังเลยนะคะตอบโจทย์มากนะคะสำหรับหญิงสาวรักสิ่งแวดล้อมนะคะ อีกตัวหนึ่งที่เพื่อนๆน่าจะเห็นใน IG Story พิมพ์บ่อยๆนะคะ ก็คือจะเป็นของแบรนด์ Humming Mood นะคะ ตัวนี้เป็นแบรนด์ที่เป็นลิปนะคะ ตัวนี้ที่พิมพ์ซื้อมาคือเป็นลิปกลอสและพิมพ์ชอบมาก เป็นสี glaze นะคะ เป็นลิปกลอสสีใสๆนะคะ ซึ่งพิมพ์บอกก่อนว่าแต่ก่อนนะพิมพ์เป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยทากลอสเพราะพิมพ์รู้สึกว่าเฮ้ยมันจะมีความเหนียวปากหรือเปล่า มันจะมีความแบบกินไก่มาหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ว่าพอมาเจอตัวนี้นะคะ ที่หนึ่งเลยคือกลิ่นนะเขาหอมมาก แล้วก็สีเขานะคะใสแล้วมันเป็นสีใสที่แบบมันสวยมันไม่ได้ดูมันนะคะเดี๋ยวทาให้ดู เนี่ยเขาจะมีความแบบว่า gloss แบบ gloss แบบผู้ดีอ่ะgloss แบบน่ารักน่ารักอ่ะพิมชอบมากเลยนะ gloss ตัวนี้นะคะของ Humming Mood แล้วก็ตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้เป็นของ Summer Brummer นะคะ ตัวนี้เขาก็จะเป็นลิปบาล์มนะคะ เราสามารถที่จะทาบนแก้มก็ได้ หรือว่าเราจะทาที่ปากก็ได้นะคะ เนื้อเขาค่อนข้างดีนะ แล้วก็เป็นเนื้อที่ทำให้ปากเราอะก็ดูแบบสดใสสดใสนะคะ แล้วก็ไม่หนักปาก แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นบาล์มแบบนี้เนาะมันก็จะมีความที่สีที่ปากเนี่ยจะไม่ค่อยติดทน คือพิมชอบทาที่แก้มเพราะด้วยความที่เขาเป็น stick แบบเนี้ยเราสามารถถูปาดไปได้เลย แล้วเราก็ใช้มือแบบต ตบๆเอานะคะ มันก็จะทำให้สีแก้มเราอะน่ารัก แล้วมันมีความเป็นธรรมชาติ ตัวนี้ที่มันได้มานะคะ เป็นสี Midday นะคะ แล้วก็มีอีกสีหนึ่งเป็นสี Morning นะคะ อันนี้ก็จะมีความแบบบ่มแดดบ่มแดด ความแบบ Sun Kiss อะไรอย่างเงี้ย ตัวสี Morning นะคะ ก็ตอบโจทย์อยู่นะ อีกอันนึง item หนึ่งที่ชอบแล้วก็ไม่คิดว่าตัวเองอะจะซื้อ แล้วก็ไม่คิดว่าตัวเองจะได้ใช้ก็คือ ขนตาปลอมทุกคน อันนี้จะเป็นขนตาปลอมแบบช่อเห็นไหมมันก็จะมีความแบบเป็นช่อๆข้างในนะคะ เราก็ใช้การจับช่อขึ้นมานะคะ แล้วก็ติดไปที่ขนตาบนก็ได้ขนตาล่างก็ได้นะ มันก็จะมีความยาวแบบแต่ละระดับเนาะ จริงๆ ถ้าเพื่อนๆเห็น how to ที่พิมพ์ทำมาพิมพ์จะไม่ค่อยติดขนตาปลอม ซื้อตัวนี้มาเพราะว่ามีความแบบไม่ได้เป็นขนตาปลอมหนักมากขนาดนั้นพิมพ์ลองใช้แล้วทุกคนดีมากเลยอะคือมันจะได้ลุคเป็นลุคที่แบบน้อย แต่ขนตาเรายังดูเด้งแล้วก็จับไม่ได้เลยว่าเราติดขนตาปลอม เขาไม่ได้มีความแบบเวอร์วังอลังการไม่มีความแบบว่าติดแล้วแบบบังทัศนียภาพของเราอย่างนั้นไม่ใช่นะคะ ตัวนี้ดีมากดีมาก ชอบมาก มีอีกอันนึงที่พิมก็ไม่ได้คิดว่าพิมจะซื้อมาทำไม คือเขาเป็นหวีของแบรนด์ La Doctress นะคะเขาอ่ะมีความทำรูปทรงให้จับถนัดมือ แล้วก็ตัวรูปทรงของเขาตรงนี้เห็นไหมเพื่อนๆที่มันมีความโค้งอ่ะคือมันก็จะเข้ากับศีรษะเราได้ดีนะคะ ตรงหวีแปรงของเขานะคะ เขาจะมีความเป็นพลาสติกอย่างนี้ เห็นไหม มันจะมีความนุ่มมากแล้วมันจะไม่ทำร้ายผมเราอ่ะอีกตัวหนึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นเทียนหอมนะคะ ของแบรนด์ Evergo นะคะ ดู packaging ดี อันนี้คือจริงๆเขามีกล่องมาให้นะคะ แต่ว่าพิมพ์ไปแกะใช้ไปแล้ว แล้วเขาก็จะมีเป็นแบบถุงผ้าอย่างนี้นะคะ ใส่เทียนหอมเราไป ก็สามารถ protect น้องเทียนหอมของเราได้นะคะ พิมพ์ได้มาเป็นตัวนี้นะคะกลิ่นเขาหอมมาก มันมีความเป็นกลิ่นที่หอมๆแบบละมุนละมุน เป็นกลิ่นที่ไม่ดมแล้วหอมฉุนนะคะ แต่ว่าต้องระวังนิดนึงนะคะ ด้วยความที่เขา decorate เป็นดอกไม้แห้งเนี่ย มันจะมีความแบบถ้าเราจุดไฟอะแล้วเราแบบกะไม่ดีเปลวไฟมันไปโดน คือมันก็จะไหม้นะคะ อย่างของพิมมันก็ไหม้ไปแล้วนะ จุดได้นานนะคะ แล้วก็สไตล์เขาค่อนข้างมินิมอลนะคะ เวลาที่แบบวางไว้ในห้องมันก็จะเป็นของที่ใช้ตกแต่งห้องได้นะคะ แล้วก็ให้ความผ่อนคลายด้วยนะคะ โอเค ทุกคนวันนี้นะคะ ก็พอหอมปากหอมคอนะ จริง ๆ ซื้อมาเยอะมากอย่างที่บอกว่าช็อปไปเป็นหมื่นเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวคลิปมันจะนานเกินไปนะคะ จริงๆ หลาย ๆ ตัวก็คือลองใช้ไปแล้วแหละ ก็แกล้งๆแต่งชุดเดิมไง เออ แกล้งๆแต่งชุดเดิมไงว่าแบบเอ้ย กลับมาแล้วก็รีวิวเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าจริงๆที่เวลาพิมอยากรีวิวอะไรพิมก็จะอยากลองใช้เองก่อนเนาะ แล้วก็จะได้รีวิวแบบได้ลึกมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ยังไงนะคะ เดี๋ยวพิมจะมารีวิวเต็มๆนะคะ หรือว่าไม่ก็ไปติดตาม IG พิมนะคะ พิมจะลง story บ่อยมากๆเกี่ยวกับแบบของที่ซื้อมาจาก Castlec นะคะ เพราะหลาย ๆ อย่างราคาดีนะคะ แล้วก็หาซื้อง่าย แล้วก็ที่สำคัญเป็นแบรนด์คนไทย อุดหนุนคนไทยนะคะ โอเค ทุกคนวันนี้นะคะพิมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่แค่คลิปเนี่ยจะจบแล้วชอบแบบลิ้นพันอ่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย